คอนโดใหม่ติดห้าง จะเลือกที่อยู่อาศัยทั้งทีต้องเลือกให้คุ้มค่า แค่ใกล้รถไฟฟ้าอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องใกล้ห้างด้วย ถึงจะเรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ วันนี้เลยพาทุกคนมาดูคอนโด A Space Mega 2 ที่อยู่ติดห้าง MEGA BANGNA 0 เมตร บอกเลยว่าอยู่ที่นี่ใกล้ครบกว้างคุ้มแน่นอน มีห้องให้เลือกหลากหลาย ได้ส่วนกลางตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เข้ากันได้กับทุก gen จะอยู่เองก็ดีหรือจะปล่อยเช่าก็แนะนำเลยค่ะ ใกล้ที่ว่าคือใกล้ห้าง จากคอนโดเดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงห้างใหญ่อย่าง MEGA BANGNA ร้านค้าร้านอาหารครบ ใกล้ต่อมาคือใกล้ทางด่วน เส้นนี้เดินทางเข้าเมืองง่าย ใช้เวลา 1 นาทีถึงจุดขึ้นลงทางด่วน ใกล้สนามบิน ขับไป 10 นาทีถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยค่ะ ครบที่บอกคืออยู่ที่นี่ความสะดวกสบายครบ Sky Infinity Edge Pool ว่ายน้ำชมวิวแบบ 180 องศา ไปกันต่อที่ Full Function Fitness มีเครื่องเล่นให้ครบ พร้อมใช้งาน 24 ชั่วโมง Co-Living Space ที่นี่มีหลายมุมพักผ่อน พักอ่านหนังสือได้แบบ joy ๆกว้างที่พูดไว้คือเราจะได้ห้องใหญ่เกินคาด Room type ที่นี่มีให้เลือกหลายแบบ จะอยู่คนเดียวอยู่เป็นครอบครัวก็เลือกได้ แค่ห้องเริ่มต้นก็ใหญ่สุดในย่าน ห้องนี้เริ่มต้นขนาด 28 ตารางเมตร กั้นห้องเป็นสัดส่วน ได้ห้องนอนที่รู้สึกเป็นส่วนตัว ใครชอบ layout ไหนก็เลือกไว้ได้เลย เพราะห้องที่นี่เป็น flexible space ปรับได้ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ หรือถ้ารู้สึกว่าอยากได้ space ครัวและโซนนั่งทานข้าวเพิ่มขึ้นหน่อย ห้องนี้ 35 ตารางเมตร วางชุดทานข้าวขนาดใหญ่ได้สบาย อยู่เป็น Family ได้เลยค่ะ ส่วนความคุ้มที่ให้มาคือราคาที่คุ้มกว่าใครในย่านนี้ แถมได้ห้องใหญ่กว่าใคร ผ่อนเบา 7,000 บาทต่อเดือน ถูกใจสายลงทุนรับยิวสูงสุด 7%ใครหาคอนโดย่านบางนา มาที่โครงการ A Space Mega 2 บอกเลยว่าอยู่ที่นี่ใกล้ครบกว้างคุ้มแน่นอน ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยค่ะ